หลายคนที่ซื้อเครื่อง iPhone มา สงสัยไหมคะว่าแอปเหล่านี้คืออะไร ทำไมเขาถึงมีมาให้ใน iPhone ตั้งแต่แรก วันนี้จะพามารู้จักค่ะ โดยจะแนะนำแอป Numbers อันนี้ก่อนนะคะ แอปตัวนี้คล้ายๆกับ Excel ค่ะ ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไป มีแม่แบบหรือว่า template ให้เราดูนะคะ บางคนไม่รู้จะออกแบบแบบไหน ก็สามารถมาเลือก template ตรงนี้ได้ค่ะ นี้จะมาดูเครื่องมือการใช้งานกันค่ะ แตะไปที่ตารางเปล่านะคะ เราสามารถลดเพิ่มคอลัมน์และแถวได้ตามความต้องการเราค่ะ ถ้าเพิ่มก็แตะตรงนี้ได้เลย แถวก็จะเพิ่มให้เรานะคะ หรือถ้าอยากจะเพิ่มคอลัมน์ด้านบน แตะตรงนี้คอลัมน์ก็จะเพิ่มให้ค่ะ มาดูเครื่องมือด้านบนกันดีกว่า จากทางด้านขวามือสุดของเรา สามารถตั้งค่าเปลี่ยนชื่อไฟล์งานต่างๆของเรา รวมถึงในเรื่องของการส่งออกเพื่อแชร์กับเพื่อนๆได้ ไม่ว่าจะส่งออกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือ Excel ก็สามารถทำได้เลย เครื่องมือถัดมา จะดูกฎเงื่อนไขต่างๆ ที่เราได้เคยตั้งไว้หรือว่าเป็นแบบฟิลเตอร์ ก็สามารถมาเลือกดูเมนูตรงนี้ได้ค่ะ ถัดมาอันนี้จะใช้บ่อยมากๆเลย เป็นตัวแปลงนะคะ จะเป็นการตั้งค่าตัวอักษรต่างๆ ที่เราพิมพ์ไว้ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวเล็กตัวหนาตัวเอียงนะคะ หรือว่าในเรื่องของบรรทัดต่างๆ หรือสีตัวอักษรหรือพื้นหลัง ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยค่ะ ใครที่เคยใช้ Excel แล้วอยากจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติม ก็แตะตรงนี้ได้นะคะ สามารถตั้งค่าเงื่อนไขต่างๆ ให้เป็นสีตามที่เราต้องการได้เลย เมื่อตรงกับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ เครื่องมือรูปบวกใน Excel ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว Insert หรือแทรกนี่เอง เอาไว้เพิ่มรูปภาพหรือว่าแผนภูมิต่างๆ เพื่อมีความน่าสนใจในไฟล์ของเรา เครื่องมือสุดท้ายของเมนูด้านบน เป็นการแชร์ จะมี สอง แบบก็คือการแชร์แบบใช้งานร่วมกัน นั่นหมายถึงว่าคนที่เราส่งให้ปลายทางสามารถเข้ามาแก้ไขไฟล์พร้อม ๆ กับเราได้ ด้วยการทำงาน หรือถ้าต้องการจะส่งให้อย่างเดียว ส่งแบบสำเนาได้เลย สามารถส่งได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นไลน์อีเมลข้อความก็สามารถส่งได้ สุดท้ายแล้วอยากให้ดูตรงชีตที่เป็นแผ่นงานที่หนึ่งเราสามารถ double tap เพื่อเปลี่ยนชื่อได้ ถ้าอยากเพิ่มชีตในไฟล์งานอันเดียวกัน บวกทางด้านซ้ายสุดจะเพิ่มชีตมาให้อีกชีตหนึ่งเครื่องมือแบบนี้แล้วก็สามารถใช้งาน Number ได้เลยนะคะ ครั้งถัดไปจะแนะนำวิธีการใช้งานของ Number เจ้าบางตัวแบบลึกๆ ให้ฟังกันค่ะวันนี้บ๊ายบาย